สวัสดีผู้รักการผจญภัยในท้องทะเลทุกท่านครับ เนื้อเรื่องของซาฟิเยตอนที่เจ็ดนะครับ ความเดิมจากตอนที่แล้วกำลังเข้มข้นเลย ราชินีแคทเธอรีนโมโหมากที่คณะทูตซาฟิเยกับฮูเลนไปให้ลูกสาวก็ไปแต่งงานกับใครก็ไม่รู้ ราชินีก็ไม่ชอบใจลูกสาวของราชินีแคทเธอรีนก็คือมาร์กาเร็ตนะครับ อ่า แล้วนี้ก็ไล่คณะทูตไล่ซาฟิเยออกไปเลย เอาละครับ จะทำยังไงต่อไปมาชม ผมเล่นสดนะครับ แล้วก็แปลสดไปด้วย <laughs> ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงต่อไป ดูพร้อมกันเลยครับ อ่า เราไปที่สำนักงานเมือง อ่า เดี๋ยวครับ แป๊บหนึ่ง อ่า โอเค เอาจะแก้ปัญหากันยังไงเนี่ย เออซีกเลย <laughs> เงียบเลยซาฟิเย เรื่องร้ายแรงเลยเนี่ย แทนที่จะดี แทนที่จะเอาใจราชินีแคทเธอรีนได้ ฮูเลนก็บอกว่าโฮโฮ พวกเราได้ทำมันสำหรับ ได้ทำมันแล้วนะนะ <laughs> ซาฟิเยว่า เอ่อ ฝ่าพระบาทพูดถูกนะ <laughs> แต่ว่าจุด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 อยู่ซาฟิเยว่า พวกเราไม่รู้ว่า เอ่อ เบื้องหลังของราชินีและ ฉันคิดว่า พวกเราทำอะไรที่เสี่ยงเกินไปค่ะ อืม เราไม่รู้ความคิดของราชินีนะ ฮูเรนว่า ฉันไม่ผิดนะ <laughs> เออ ซาฟิเยว่า แล้วเรากลับไปขอโทษ ควีนแคทเธอรีนกันเถอะ อืม ฮูเรนว่า ซาฟิเย ควีนของออตโตมันจะไม่มีการไปขอโทษ <laughs> เอาไงเนี่ย ซาฟิเยว่าแต่ถ้าถ้าอย่างนั้นจุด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 ไงดีเนี่ย ฮูเรนว่าโฮโฮ แล้วก็น่าจะเอาเรื่องที่จะแทนกาแฟดีไหม ฉันก็พยายามจะทำบางสิ่งที่ในงานนี้รับรองแล้ว และมันก็พวกเขาก็รู้สึกอร่อยอร่อยนะ อืม ฮูเรนว่า ถ้าจะพูดด้วยฉันได้ยินว่าควีนแคทเธอรีนเนี่ย เป็นคนซื้อ มาคาลอง เป็นขนมนะครับ มาที่ วาลิสเอออ่าวาวาลัว <laughs> ผมพูดผิดขอโทษครับ <laughs> วาลัว อ่านว่าวาลัว ซาฟิเยว่า แล้วหล่อนจะอยากจะพบเราเหรออืม ผู้เรียนว่า โอ้โหซาฟิเย ไม่มีใครปฏิเสธที่จะพบ ควีนของออตโตมันหรอกเอ้ามัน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 ใจเกินไปแล้วเนี่ย <laughs> โกรธกันขนาดนั้นละ ผู้เรียนว่า ถ้ามี ใครก็ตามจะปฏิเสธจะพบฉัน อ๋อประเทศของเขาก็อาจจะ มีปัญหาได้อะพูดง่ายๆเออ ซาฟิเยว่าฮ่า คุณก็คิดแบบ ออตโตมันนะคะอืม ซาฟิเยต้องมีความคิดแน่นอนเลย ผู้เรียนว่าโฮโฮ ความรักของฉันสำหรับ องค์ราชา จะได้กลับมา อันนี้ออตโตมันอย่างสมบูรณ์อืม ผู้เรียนว่าซาฟิเย คุณก็เปลี่ยนไปมากเหมือนกันถ้าเจ้าได้พบใครที่รักนะอืม <laughs> เราจะเปลี่ยนไปเมื่อพบคนที่รักเหรอ <laughs> ซาฟิเยว่าใช่ นั่นได้ เป็นการพูดซึ่ง เราไม่รู้ว่าอะไรจะช่วยเราได้ เราก็ควรจะได้ทำไปก่อนนะอืม หรือทำอะไรได้ก็ต้องทำไปก่อน เอาละครับเรา ไปทำท่าลุกอลาวที่ด้านหน้าของ ปราสาท เมืองมาเซ ปราสาทปราสาทอันอันนี้ทำท่าลุกอลาวเดี๋ยว อุ้ย ไปแผนที่อ่ะโอเคเดี๋ยวกลับเข้ามาใหม่ อ้าวครับ แล้วก็มาที่ ปราสาท ปราสาทปราสาท อ่านี่มั้งนี่นี่เห็นละ อ่ามาดูนี่อืม โอเคทำท่าลุกอลาวอืม เดินใกล้กว่านี้หน่อยนึง โอเคปราสาทละ อ่า ลุกอลาวอืม อ่าทำเสร็จแล้วก็ ขึ้นฉากสนทนานะครับซาฟิเยว่าฮึม ฝ่าพระบาท หนูเหมือนคน นั้นจะมองมา เหมือนกับเป็นราชินีแคทเธอรีนนะคะอืม แต่ฉันไม่แน่ใจ แต่ถ้า ฉันคิดถูกแล้วก็อืม ฮูเลนว่า เออช่างหยาบคายจังเลย ไม่ยอมให้เข้ามั้ง สถานที่ที่หล่อนกำลังจะไป ในเวลาอย่างนี้นี่ ไม่จะได้คุยกันเลยนะเนี่ยเออ ซาฟิเยว่า คุณก็ไม่ได้พูดอะไรจุดๆๆนั้นเรา แสดง ความนับถืออย่างจริงใจดูนะคะเออเอาไงเนี่ยกลับมาที่ยูเนียนก่อนครับ อ่า เจอ เราตาม ราชินีแคทเธอรีน มาที่นี่นะ ก็เจอกันเขาคุยอะไรเนี่ย ฉัน นับอ่าไว้ใจเจ้า พูดกับใครเอ่ย อ่าพูดกับ เจ้าของยูเนียนนะครับ ได้ครับ ผมจะ รับบัญชาดีครับเออโอ้เรื่องอะไรก็ไม่รู้นะ ซาฟิเยเห็นแล้วเฮ้นั่นราชินีแคทเธอรีน เพิ่งออกไปนะเนี่ยอ่าไม่ได้สนทนากันนะครับเห็นแต่ว่าเห็นเขาคุยกับ ยูเนียน อ่าละ เจ้าของยูเนียนว่าอะอะไรเนี่ย สิ่งที่คุณพูด ทำไม เอ่อราชินีถึงมาที่นี่เออ เฮ้ เอาสองสองคนนี้ออกไป <laughs> อย่าไม่อยากให้คุยด้วยเลย แล้วก็เราต้องไม่กลับมาอีกถ้าคุณ กำลังเริ่มต้น แพร่กระจายข่าวเลยอย่างเงี้ยเออไม่พอใจไม่พอใจ เอาละซาฟิเยจะแก้ปัญหายังไงเนี่ย ฉันแน่ใจว่า นั่นต้องเป็นเธออืม ราชินีแคทเธอรีนนะเอออันนี้ครูเรียนว่า อย่างไรก็ตาม นั่นเป็นบุคคลที่ ตามพวกเรามา แล้วดูว่า มันเหมือนมี ใครมาติดตามคุณนะซาฟิเยอืมอะไรเอ่ยอะไรนะ พวกเรากำลังถูกสะกดรอยเหรออืม ซาฟิเยว่า ฉันจะกลับไปกลับมาแล้วก็พยายามจับเจ้าบุคคลนั่น <laughs> ซาฟิเย แล้วก็ ยืนอยู่แถวนี้สักครู่หนึ่งนะคะฝ่าพระบาทอืม คุณ ทำไม มา แอบส่อง ดูอะไรพวกเราเนี่ยเออเอาใครเนี่ย แมรี่ แมรี่ชื่อแมรี่นะครับเป็น mage ระดับ A ครับ <laughs> เจอแมรี่อะฉันถูกจับได้เออ เป็นไงเนี่ยฝ่าพระบาท ระวังนะคะเออ อ่าสู้กันด้วยอุ้ย อ้าวมีฝีมือสู้กันได้เนี่ยเนี่ยอ่า เอาสาวๆสู้กันมาอุ้ยถือปืนด้วย เราถือดาบครับ ไอ เอาอัตโนมัติเอาเปี้ยงแล้วอุ้ยเจ็บนะเนี่ย เอาเพลงดาบแม่น้ำร้อยสายออกป้องกันได้ด้วยไอ เอาไอ้ป้องกันได้อีกเว้ยโอ้โห เอาเปี้ยงใส่เราอีกอืมเจ็บเนี่ย อ่าทีเดียวเรียบร้อย นอนเองแมงละ โอ้ซาวิเยเก่ง <laughs> เล่นอัตโนมัตินะครับเออ โอ้ แมรี่ลงไปนอนเองแมงแล้ว เฮ้ เรา ก็เกือบจะ บาดเจ็บเลยนะเนี่ยเออ แมรี่ว่าเออไม่เลวเลยเออ ซาฟิเยว่าคุณ ฝ่าพระบาทปลอดภัยดีนะครับลุกขึ้นมาโอ้ แมรี่ว่าอืม ยื่นมือ ยกยอมแพ้ฉันซะ ทำไม คุณถึงตาม ฝ่าพระบาทของฉันเออ ก็คงเป็นองคแมรี่คงเป็นองครักษ์ของแคทเธอรีนมั้งเออ อ่าซาฟิเยว่าอะไรนะ นั้นที่คุณ ตามราชินีนั้นก็ ไม่ใช่ เราเหรออืม แมรี่ก็บอกว่า ฉันตามฝ่าพระบาทและก็เห็น เจ้าทั้งสองคนตามหล่อนด้วยเออตามองค์ราชินีแคทเธอรีนนะครับเออ แต่ องครักษ์แน่นอนเลยแมรี่ กูเรนว่าโอ้ พวกเราเป็นคณะทูตส่วนหนึ่งของคณะทูตออตโตมันนะอืม แมรี่ว่าอ๋อไม่นะฉันชื่อ แมรี่ค่ะ ฝ่าพระบาทควีนแคทเธอรีน คือ แม่เลี้ยงของฉันอ๋อ mother-in-law แม่เลี้ยง <laughs> อะไรนะซาฟิเยว่าอืม อ่าถ้า ที่คุณเห็น เนี่ย คุณก็คือ จากการแต่งตัวคุณก็คือราชินีของออตโตมันหรือคะเออ ซาฟิเยว่า คุณในที่สุดก็ดูออกนะเออ หล่อนคือ ราชินีของอาณาจักรออตโตมัน สุลต่านฮูเลนเออ โอ้ นั้น ฉันต้องทำเรื่องที่ผิดพลาดใหญ่หลวงเลยอืม ฉันก็ไม่ได้ เข้าใจ แต่ฉันมีความจงรักภักดี เอ่อ เท่ากับคุณเลยนะคะเออ คุณเรนว่า คุณก็ได้กระทำสิ่งที่ไม่ดีขึ้นมาอย่างหนึ่งนะ <laughs> แมรี่ก็บอกว่าดิฉันชื่อแมรี่ค่ะเออ ฉันมา จากราชวงศ์สกอตติชเออน่าจะสกอตแลนด์มั้งสกอตติชนะ และ สามีของฉันคือ อ๋อ ลูกชายของแคทเธอรีนอ๋อเป็นลูกสะใภ้โอ้ สามีก็เป็นลูกชาย ของแคทเธอรีนอ่าซาฟิเยว่า พวกเราก็ได้พบปะกับบุคคลที่มาจากสกอตแลนด์ ตามที่เราเห็นกันนี่นะเออ ฮูเรนว่า แล้วเจ้าเป็นยังไงล่ะอืม แมรี่ก็บอกว่า ฉันก็ เติบโตขึ้นมา จากพระราชวังวาลัว ถึงแม้ว่า ฉันยังเยาว์วัยเออ
Good. I like it.
โอ้มีเสียงด้วย <laughs> แมรี่ก็บอกว่า ฝ่าพระบาท นั้น เขาเป็น แบบอย่างของดิฉันเลยเออ หล่อนช่างมีความสวยงาม แล้วก็สง่างามด้วยอ่าและคิดว่า หล่อนทำให้ ดิฉันมีความสุขค่ะอืม โอ้โห แล้วเจ้าคิดยังไงกับฉันล่ะ <laughs> อูเรนว่า มารีว่า ฉันสามารถได้เห็นคุณถึงโอ้รัศมีซึ่งใครบางคน มาจาก ประเทศข้างเคียงเออ อูเรนว่าโฮโฮ เจ้าไม่เคยรู้เลยว่า สถานที่ที่สกอตแลนด์นั้น มีอยู่ ใน อะไร backwater นะ ทะเลที่ ดำหรืออาจจะพื้นที่ที่ห่างไกลนะครับ และคุณก็ไม่เคยจะพูดกับ ราชินี เกาะของออตโตมันอย่างนี้เออ <laughs> แมรี่บอกว่าฮ่าฮ่า ฉันดิฉันก็รู้สึก เป็นเกียรติเอ่อที่ได้เจอนะคะเออ ซาฟิเยว่าทั้งสองคน มีความ ละไม้คล้ายคลึงแม้ว่าจะแตกต่างกันเออ <laughs> แมรี่ว่าอย่างไรก็ตาม ฉันตาม ฝ่าพระบาทเพราะว่า เอ่อของชาย มาเอ่อ มาการเร็ตนะ ซึ่งพยายามจะแต่งงานอืม แมรี่ว่า ฉันพบว่า มีความสัมพันธ์กับครอบครัวของ คนนี้ตัวนี้อ่านว่า กัสแต่ว่าผมอ่านว่ากุสนะครับเดี๋ยวผมเรียกว่ากัส <laughs> โอ้ หรือว่าเจ้าอิจฉาพวกเขาที่มี ไฟแห่งความรัก <laughs> หรือว่าเจ้า จะอยู่ในทีมของเขา และก็สนับสนุนพวกเขาหรือเปล่าเออต้องถามเอาไง แมรี่ว่า ฉันได้พบข้อเท็จจริงที่ว่า ของผู้หญิงเหรอ ได้ ปิด ที่ ฝ่ายผู้หญิงนะได้ปิดที่จะ ของ มาร์กาเร็ต ทันทีทันใดที่มีเรื่องน่าสงสัยเหรอเออมีเรื่องอะไรเนี่ย แมรี่ว่าแต่ ฉันก็ไม่ได้อยู่ในทีมที่ดี ของมาร์กาเร็ตนะ ดังนั้น หล่อนก็ไม่ได้ ฟังฉันหรอกอืม ผู้เรนว่าโอ้ ฉันสามารถ จะบอก ได้เลยว่าทำไม เจ้าไม่ได้ อยู่ช่วยกับมาร์กาเร็ตเออ มาแมรี่ว่าอย่างไรก็ตาม ดุกุสได้พยายาม ที่ว่าเขากำลังไปที่เมืองจีนัวแต่ว่า เขาต้องมา ที่เมือง มอสพิลเลอร์เออ แมรี่ว่าบางครั้ง สิ่ง ใหม่ๆก็ปรากฏอยู่ที่นี่ คุณจะสามารถช่วยฉันได้ไหมเออ ซาฟิเยว่าอันนี้ฉันต้องขอโทษแต่จุดๆๆพวกเราไม่คิดว่า คณะทูตของออตโตมันจะ มายุ่งเกี่ยวกับการแต่งงานของ ครอบครัว วาลัวนะ ผู้ เอาไงเนี่ย อ่าผู้เล่นว่า ซาฟิเย ราชินีของออตโตมันก็มีจุดมุ่งหมายที่ <laughs> อะไรประสานสัมพันธ์ให้ทุกสิ่งแล้วก็การ ที่จะมี การแต่งงานได้เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ <laughs> เชียร์เรื่องการแต่งงาน อ่า <laughs> ผู้เล่นหัวเราะฮ่าฮ่าฮ่าใช่ครับเอ่อ อย่างนั้น ก็ต้องคอยตามนะครับ นั้นไปกันเถอะค่ะฝ่าพระบาทอืมเอาละต้องไปช่วยเขาเหรอ เราต้องไปโรงแรมที่เมืองมอสพิลเลอร์ครับ